คำว่าอาเพศนั้นเป็นคำโบราณเป็นคำเก่านะครับ สมัยใหม่ไม่ค่อยได้พูดกัน เป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายพึงสังเกต พึงศึกษาวิเคราะห์สำเนียกกันให้ดี ไม่ใช่เป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระโดยประการใดนะครับ บ้านเมืองเกิดอาเพศ สังคมเกิดอาเพศ แปลว่าต้องมีเหตุมีปัจจัย เกิดลางร้ายของตน เกิดอัปมงคลของบ้านของเมือง มีแผ่นดินไหวเป็นต้นเนี่ยครับ ตึกถล่ม แล้วก็มีอาเพศอีกมากมายที่เกิดขึ้นกับคน เกิดขึ้นกับสังคม เกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองเนี่ยครับ คำว่าอาเพศ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปีพุทธศักราช 2542 ท่านแปลว่า เหตุที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกติวิสัย ถือว่าเป็นลางไม่ดีนะครับ คำว่าอาเพศนั้น ท่านบอกว่าน่าจะมาจากคำว่าอาเวสะในภาษาสันสกฤต แปลว่าไม่เป็นสวดทรง หรือแปลว่าสวดทรงที่ไม่เป็นปกติ ภาษาไทยใช้ในความหมายว่าเหตุผิดปกติที่เกิดขึ้น เป็นลางบอกว่าจะเกิดสิ่งชั่วร้ายต่อไปนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลในเชิงวิชาการ ทีนี้กล่าวถึงที่มาของอาเพศเนี่ย โบราณอาจารย์ท่านก็กล่าวเอาไว้ ลูกลืมพ่อแม่ กระแตลืมป่า หมาลืมเจ้าของ ก็คือความมัวหมองของชีวิต ก็เป็นเหตุหนึ่งของอาเพศ หรือท่านบอกว่าลูกลืมพ่อแม่ กระแตลืมป่า สาริกาลืมคอน เด็กละอ่อนลืมตัว ให้ผู้ใหญ่ก้มหัววันทา นี่แหละคือที่มาแห่งอาเพศ ไม่ดี เป็นลางร้ายของตน เป็นอัปมงคลของบ้านเมืองนะครับ หรืออีกนัยยะหนึ่ง ลูกลืมพ่อแม่ กระแตลืมป่า สาลิกาลืมคอน ราษฎรลืมพระราชา ก็คือที่มาแห่งอาเพศ เป็นลางร้ายของสังคม ลางร้ายของตนอัปมงคลของสังคมนะครับ ดังนั้นท่านจึงเตือนเรานะครับว่า เมื่อเป็นเด็ก ก็ต้องไม่ลืมตนมีคนรัก เป็นผู้หลักชักช่วยยิ่งสวยหรู เป็นผู้น้อยค่อยทำตามคำครู ไม่อดสูเกียรติศักดิ์จากวิไล โบราณคำกรท่านก็สะท้อนเตือนเอาไว้ น่าอดสูผู้ดีที่ตื่นดก กริยาจกตื่นมีดีไฉน เขาแดกด่า ว่าขานประจานใคร จำเอาไว้เจ้าข้าอย่าทนง ทั้งผู้ดีมีจนทุกคนผู้ ควรจะรู้ฐานะอย่าละหลง ถึงมีทรัพย์นับล้านไม่มั่นคง มันขึ้นลงควรคิดอนิจจา ดังนั้นเราไม่ควรจะให้อาเพศเกิดขึ้นในบ้านในเมืองนะครับ ลูกก็อย่าลืมพ่อแม่ กระแตอย่าลืมป่า สาลิกาอย่าไปลืมคอน เด็กละอ่อนอย่าไปลืมตัว อย่าให้ผู้ใหญ่มาก้มหัววันทา นะครับ อาเพศมันก็จะไม่เกิดขึ้น หรือว่าลูกต้องไม่ลืมพ่อแม่ กระแตต้องไม่ลืมป่า สาลิกาต้องไม่ลืมคอน ราษฎรต้องไม่ลืมพระราชา ก็จะเป็นที่มาแห่งความเจริญด้วยประการฉนี้